อารมณ์ซอยนกกูนี่ คนเราเนอะทำไรยังพอดี ทำไมหนูนี่เป็นคนแบบนี้อ่ะ เบลอหันวัดใจก็ให้ก้าวแล้วทำไมอ่ะไม่รถใจปลาอีกเตี้ยวันก้อนใจอ่ะ มันไปก้อยหอว่าหอมันทุกข์กันในวัด ลูกหอเออ แต่น้อยวัดก็ปูนอ๋อ ไปตึงกลอมึงแน่พอล่วงนั้นขึ้นโยปลายหอก่อนกูแต่กูไม่ใจรู้ว่าปลานก้องว่าใบหอมันบังวอนเนี่ยกูไม่ใจรู้เว้นแต่ลูกก้อยแกนี่ต้องน้อยเดี๋ยวอยู่ ว่าห้ากลองแล้วในช่วงนี้กู เดี๋ยวเปลือกดำปีข้าวที่ห้อมมึงกินได้ ว่าฮะกลองแล้วกูนำลายย่อยเลยเห็นลูกแก้ปลากูนึกว่าหอม กูยืนมือขึ้นนี่ปริดแต่หอมจักริดมันเหลือนกิ้งขึ้นรุ่งเปื้อปริดไม่ตึงอะไรกูลบมาได้หมายไปเดินไปตึงกูปักแล้วกูบิดล้นลงต่างองค์ พอลงตึงดินเสียงดัง เอ จอยแกนเลยลูกอ๋อ ได้กินไม้ก็แล้วไม้วินจับใจรุดก้องไง โย่เพื่อไปก้อยลูกก้อยปลา ไอ้นี่คนได้ทำกับปลาแล้วบาปเนี่ยบาปเออคู่ปลาแจงก็ถ้าได้เมียคนหนึ่งปากแว่งเลย แต่น้อย โยเก้าข้าว ใจปากแว่งเออแล้วเอาใจเมียเอ้า เรื่องเป็นมันตักแตนเออ นะเออ ต่อไปนี้กูจะเล่านิทานให้มึงฟัง แต่นิทานที่กูเล่านี่มีข้อแม้อยู่ว่าจำใจกูเล่าไว้ได้มึงต้องเชื่อตั้งเพ ถ้ามึงไม่เชื่อจะเดี๋ยวกูปรับห้าสิบบาท ต้องเชื่อเออก็ได้ วันนั้นพอดีกูร้อนโตโยบานนอนไม่รับตัดสินใจไปอาบน้ำอาบที่ไหน ในคลองอาบน้ำในคลองเออ คลองนั้นอยู่ไหนกลางเล่ลูก คลองที่ได้อยู่กลางเล่เนี่ยมึงเชื่อไหมหรอ ไม่น่าเชื่อแต่ว่าเชื่อวะ ใช่การเสียเบี้ยกูเลย ลงไปอาบน้ำกวนมึงเออไปตึงกูโดดตูมลงไป ห้าลึกมาแต่โดดลงไปห้าร้อยเมตรได้ คลองแต่ได้แต่ลึกว่าดีเนี่ยมึงเชื่อไหมหรอเชื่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 อ กูโดดลงไปตึงกูไปพบพญานาคกุ้งหนังเล่นไปกันอยู่โอ้ ออกเลยแกออกเลย พญานาคที่ได้หนังเล่นไปกันออกแล้วอะไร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 ได้กูเลยเยอะ มึงไม่เชื่อเชื่ออ๋อ มาได้กล้องมาเปรตนั้น แต่ได้กูพบพญานาคกุ้งเดี๋ยวตึงกูเห็นคนหนังเล่นไปกันอยู่แล้วตั้งแต่นี้พญานาคนั้นแกหนาไปพอดีมึงว่าตัว จักตาให้กูรอยหนึ่งใบไม่คลิปเลย ฮันนู้โอ้แม่โอ้ยใจดีจังเชื่อมาเชื่อ มึงได้แต่กล้องยานาคแต่ในกล้องกูไม่มีทาง กูมาโบไหม ทีนี้กว้างตากูยกมา